ไปไปไปสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะพบกับช่อง Elephant Thailand วันนี้สาวๆเขา เดินตามผู้บ่าวนะคะ วันนี้พี่แซมจะไปไหนแต่เช้าเลย โอ้ ร้องกรี๊ด อาจับหางกันจับหางกัน เออจับหางกันพี่ชื่นจับหาง ชื่นจับเป็นไหมลูก เออเก่งพี่ชื่นเก่ง พี่ชื่นเดินจับหางปอมแปมนะ
ย่างตามน้องเออย่างตามพี่
อันนี้พี่นะคะแต่ว่าพี่ชื่นสูงกว่านิดนึง โอ้ ปอมแปมเขากรีดการ์ดดีมากเรามาดูข้างหน้ากันดีกว่านะคะ แซงนะครับแซงนะครับ จะไปไหนครับ
ร้านครับ
จะไปร้านค้าวันนี้
พันโซ่พันโซ่สั่งมาครับ
<laughs> เรื่องงานยามดีนะครับ สั่งอะไรไม่ได้สั่งเลยสักติ๊ด พี่แป๊บซี่ อันนี้พี่แซมเดินไปเล่นร้านนะคะ เดินไปเล่นที่ร้านแต่ไม่กินเยอะนะไปไปเล่นเฉยๆห้ามกินเยอะนะ
สั่งให้ได้เยอะนะครับ แต่พี่โค้กมาพี่โค้กมา
พี่โค้กมานะคะวันนี้ควานพี่โค้กไม่อยู่นะคะก็ สั่งย่าให้พี่โค้กได้
แต่ว่ามาครึ่งวัน
แต่ส้มไม่ได้ไลฟ์สดนะนี่ส้มถ่ายคลิป
ก็มาถ่ายนี่ไง
อืม ก็หาย่าให้พี่โค้กด้วยเนาะเพราะว่าควานไม่อยู่ งาขาวเชีย
คือไหน
แซม ปอมแปมเขาดีใจมากเลยนะเขาได้เจอนาโนเอ้ยเจอเจอโบบาน แต่โนร้องไห้แล้ว วันนี้มันเกิดปอมแปมด้วย
เอามาเล่นบ่ จะไปแท้บ่ดิ ฮะ
ก็วันนี้มี ของขวัญ
ไอ้ของอยู่
จากคุณแม่ทีมทีมคุณแม่ออมเมียบูดาบีนะคะ
อ๋อ
ให้น้องปอมแปมพอดีเลยเป็นหญ้ายี่สิบมัดแล้วก็กล้วยยี่สิบหวีนะคะ ได้เป็นของขวัญวันเกิดพอดีเลยขอบคุณ
บ่แต่มันเกิดบ่มื้อนี้
คุณแม่มากๆเลยนะคะ ได้จัดไหมคะ
ดีไปเข้าเดี๋ยวช่วงจะจัดให้
<laughs>
เอาแปม แต่แม่แม่แม่ให้
วันเกิดปอมแปมค่ะ
แม่แม่ให้ติด แต่แต่ว่าสะดวก ตามสะดวก
พี่แซมหน้าม้ายาววะเนี่ย
โอ้ลืมเนาะว่ามีสารประมาณนี้ หายแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เป็นไรช้างตกมันเขาได้กลิ่นกันเหรอ
ไล่มันไล่
ฮะ
เออ
พี่บัวก็ตกมันเดี๋ย เสือข้างหน้ามีควายนะ
ไม่เป็นไร
พี่ชื่นกลัวควายไหมลูก ปอมแปมกลัวควายไหมคะ ไปไปไป
เอออยู่เชื่อเลยกันแน่เนาะยกยกครอบครัวมาเลี้ยงเลยวันนี้ มายกครอบครัวมาเลี้ยงเลยวันนี้
เหมือนจะไม่มีแดดนะแต่เรากำลังเดินตากแดดอยู่ บัวลอยนั่งหน้านะคะ ลอยอูเร็ว อูเร็ว อีมี่ ควายเขาน่ารักจังเลย ทำไมน้องน่ารักจังเลยลูก น้องจะมายืนอื้อกลางทางไม่ได้ ตัวเล็ก โมโจไม่ ปอมแปมร้องดีมาก พี่ชื่นบอกว่าหนูขอยืนข้างๆพี่แซมได้ไหมคะ แซมบอกวันนี้พ่อเสือพาไปไหนเนี่ยมาเที่ยวแต่เช้าเลย กังวลไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
ปลอดภัยปลอดภัย ดู ไอเต็มผม
อะไร
เต็มไม้เต็มตัวเลย ลั่นตาลั่นตากินลั่นตามา กินลั่นตามา
วันหลังลันตาจะมาเล่นด้วยนะคะ เสือบอก กินลันตามากินลันตามา พี่บัว พี่บัวรออยู่แล้วนะคะ
หัวหัว หัวบัวบุ๋ยหัว
แอบดูฝั่งนี้ก่อน ควานออสปะทะบัวบาน เป็นอะไรกันเป็นอะไรกัน เป็นอะไรอ่ะ น้ำตาเป็นอะไรอ่ะ ชอบ ชอบผู้ชาย
กรีดการ์ด ผู้หญิงยุคใหม่ โอ้ยกรีดการ์ดลูกใจเย็น
ผู้หญิงยุคใหม่หัวใจมักม่วน
หัวใจมักม้วนเลย
มามาหาพี่บัวนี่เดี๋ยวไปหาพี่แซมเลยลันตาไอ้อะไรนะแกมาแปม มาแปมอย่าไปยุ่งกับพี่แซมเดี๋ยวพี่แซมใจแตก
แซมลูกอยู่กับพี่บัวลูก
อันนี้ไลฟ์ไหมนี่ ไลฟ์ไหมหรือถ่ายคลิปอ๋อ ควานออสได้หนิแซมควานออสได้หนิควานออสมาได้หนิ อย่าดื้อนะครับ ถึงร้านแล้วนะคะพี่แซม ห้ามโยนนะคะห้ามโยน <laughs> พี่แซมบอกตื่นเต้นจังเลยมาร้าน เออ โย โยอยู่ไหม เอฟ ซี มาเอาแก้ว เอฟ ซี มาเอาแก้วพี่แซม
อันนี้เขาคลองไหวมันก็อยู่กัน คลองไหวมันก็อยู่บ่ มันนับ
เอาแถบก่อน เอามา เพื่อความปลอดภัยนะคะ อันนี้พี่บัวไปเล่นซอกเสา กำลัง happy กับซอกเสาอยู่ โอ้ยโนวิ่งมาแล้วโนวิ่งมาแล้ว โนวิ่งมาแล้ว โนวิ่งมาแล้ว ผู้ชายฉันผู้ชายฉัน ผู้ชายหนูผู้ชายหนู ผู้ชายหนูผู้ชายหนู พี่บัวของหนูอ่ะ แปมบอกว่าหันตูดให้ก่อนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนโนตก เดี๋ยวโดนโนตก เดี๋ยวโดนโนตกเดี๋ยวโนโนตก อันโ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 น อันลูชาลูชา
ทักทายโน่หน่อยลูก ทักทายโน่หน่อยเร็ว
ทักทายด้วยกัน
ทักทายโน่หน่อย
ทักทายด้วยกัน โอเคครับก็ พี่แซมเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่อง Elephant Thailand ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ